สวัสดีกันด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมชายหนุ่มผู้หลงใหลในโอแมงโก้และนี่ก็คือรายการที่ตัวนี้ก็ยังไม่มีชื่อครับ หลังจากที่ผมพาทุกท่านไปชมการเดินทางสู่ดวงจันทร์ของเรมิเลีย วันนี้เนี่ยผมเลยอยากจะพาทุกท่านมารู้จักกับดวงจันทร์ในจักรวาลของโทโฮกันครับ แล้วก็จะมีพูดถึงชาวจันทรานิดๆด้วยนะ ถึงจริงๆอยากจะแยกไปเป็นอีกคลิปก็เถอะ ในความเป็นจริงนั้นดวงจันทร์เนี่ยเป็นดาวที่เต็มไปด้วยหินและฝุ่น มีขนาดเล็กกว่าโลก4เท่า และมีแรงโน้มถ่วงที่น้อยกว่าโลกถึง6เท่า แม้ในโทโฮอาจจะไม่ได้มีระบุข้อมูลพวกนี้เอาไว้ มนุษย์ของโลกภายนอกก็น่าจะรู้จักดวงจันทร์ อย่างที่เราเนี่ยว่ากันไปข้างต้นนี่แหละครับ แต่จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนดวงจันทร์ของโทโฮ มันก็ไม่แน่ว่าอาจมีมนุษย์ของโลกภายนอกที่รู้ความจริงก็ได้ว่าดวงจันทร์นั้นมันไม่ได้ไร้สีสันเหมือนอย่างที่เรารู้จัก อย่างที่เห็นได้จากมังงะภาคเซเลนเซเนอร์อินบลูและนิยายภาคเคชอิโนติกรุณเกต ว่าบนดวงจันทร์นั้นก็มีทะเล และมีต้นไม้ไม่ต่างจากโลกเท่าใดนัก ซึ่งที่เราเห็นมันเป็นเพียงแค่เทือกเขาหินที่แสนจะอ้างว้างและเปล่าเปลี่ยว ก็มีที่มาจากหนึ่งในความสามารถของโทโยฮิเมะ เพราะจากภาคเคชอิโนติกรุณเกตโทโยฮิเมะเนี่ยจะสามารถเหมือนควบคุมให้เขตแดนของดวงจันทร์เปลี่ยนไปมา ระหว่างดวงจันทร์จริงๆที่มีทะเลมีต้นไม้ กับดวงจันทร์ที่ไร้สีสัน ไร้ซึ่งอากาศหายใจตามที่คนทั่วไปเข้าใจกัน แน่นอนว่าความสามารถนี้มันเอาไว้ใช้เพื่อปกป้องดวงจันทร์ครับ อย่างในนิยายโทโยฮิเมะก็ใช้มันเพื่อจัดการกับเจ้าอีกาผู้รับใช้ของยูคาริ แต่ว่ามันก็เป็นความสามารถที่ยังไม่ได้มีการอธิบายเอาไว้มากครับ เราเลยยังไม่รู้ถึงกลไกของมัน แต่ก็เป็นไปได้ว่าอาจมีความเกี่ยวข้องกับพวกเรื่องความน่าจะเป็นควอนตัมอะไรทำนองนั้น เดิมทีดวงจันทร์นั้นเป็นดินแดนบริสุทธิ์ กล่าวคือมันเป็นสถานที่ที่ไร้ซึ่งมลทินจากชีวิตและความตาย ไม่มีทั้งกลางวันและกลางคืน และไม่มีแม้แต่ฤดูกาล การที่ดวงจันทร์ไม่มีฤดูกาลนั้น มันทำให้สภาพอากาศบนนั้นเนี่ยมีการผสมผสานกันของฤดูทั้ง4ได้แก่ความอ่อนโยนที่ได้จากฤดูใบไม้ผลิ ชีวิตชีวาจากฤดูร้อน อุดมสมบูรณ์จากฤดูใบไม้ร่วง และความหงอยเหงาจากฤดูหนาว นอกจากนี้ใครก็ตามที่ไปอาศัยอยู่บนดวงจันทร์ก็จะได้รับผลจากความเป็นดินแดนบริสุทธิ์ของมันด้วยครับ นั่นก็คือคนเหล่านั้นเนี่ยจะไม่เติบโตและไม่แก่ เรียกได้ว่าอยู่ในสภาพที่คล้ายคลึงกับการเป็นอมตะ ผู้ก่อตั้งนครจันทราอย่างซุคุโยมิเองก็ใช้ประโยชน์จากจุดนี้ ในการหลีกหนีจากสิ่งมลทินบนพื้นพิภพ ดวงจันทร์นั้นมันก็เป็นดาวดวงหนึ่งที่ลอยอยู่นอกโลก และแน่นอนว่ามันไม่ได้อยู่ภายในเกนโซเคียวครับ ถึงกระนั้นผู้คนในเกนโซเคียวก็ยังสามารถมองเห็นมันได้ ปัญหาคือตามเนื้อเรื่องของโทโฮจะบอกว่าการมองดวงจันทร์เป็นสิ่งที่อันตรายครับ โดยเฉพาะจันทร์เพ็ญของจริง ที่ต้องเติมว่าของจริงด้วยเนี่ย มันก็เป็นเพราะตามที่ซุยกะอธิบายไว้ในบทความของอายะ นั่นจะบอกเราว่าการจะมองดวงจันทร์ของจริงได้เนี่ย มันเป็นอะไรที่แทบเป็นไปไม่ได้เลยครับ เพราะดวงจันทร์ที่เราจะเห็นได้นั้น มันเป็นเพียงดวงจันทร์ที่สะท้อนอยู่ในอะไรบางอย่าง เช่นผิวน้ำหรือกระจก หรืออย่างกรณีของดวงจันทร์ที่ลอยอยู่บนฟ้า ก็เป็นดวงจันทร์ที่กำลังสะท้อนอยู่บนผืนนภา ถึงอย่างนั้นก็ใช่ว่าดวงจันทร์ที่เป็นแค่ภาพสะท้อนนั้นจะไม่อันตรายนะครับ เพราะจากที่อ่านมาเนี่ยมันจะมีอธิบายไว้ด้วยว่าแสงสะท้อนจากดวงจันทร์เกิดจากความยาวคลื่นของความวิกลจริต นั่นเลยส่งผลให้มนุษย์อาจมองเห็นความวิกลจริตนั้นได้เป็นบางครั้ง อย่างการเห็นผีในตอนกลางคืนก็เกิดมาจากคลื่นของแสงจากดวงจันทร์นี่แหละครับ หรือยิ่งถ้าเป็นมนุษย์ที่มีการรับรู้สูงแล้วรับรู้ได้ถึงคลื่นความวิกลจริตนี้ ก็อาจจะเสียสติได้เลยครับ นั่นเลยไม่แปลกครับว่าทำไมจันทร์เพ็ญของจริงนั้นถึงได้ดูอันตรายนัก เพราะหากมนุษย์มองมันแบบตรงๆ ก็จะทำให้คลุ้มคลั่งได้โดยง่าย แต่ก็มีบอกเช่นกันครับ ว่าถ้าฝึกฝนมาดีก็จะสามารถต้านทานกับคลื่นความวิกลจริตจากแสงจันทร์ได้เช่นกัน แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องฝึกอะไร นอกจากนี้ยังมีบอกว่าแสงของดวงจันทร์นั้นเป็นพลังเวท และพวกเวทมนต์โดยส่วนมากบนภูมิภพก็เกิดมาจากพลังเวทของดวงจันทร์ที่ว่านี้ อีกทั้งสำหรับโยไคนั้น ดวงจันทร์ยังนับว่าเป็นหนึ่งในดาวที่สำคัญสำหรับพวกเขา เวลาที่พระจันทร์เต็มดวงพวกโยไคเนี่ยก็จะแข็งแกร่งขึ้น มีจัดปาร์ตี้กันด้วย หรือโยไคบางตัวก็จะมีความเกี่ยวพันกับดวงจันทร์ เช่นเคเนะที่จะกลายเป็นร่างฮาคุตาคุตอนพระจันทร์เต็มดวง คางเงโร่ที่จะกลายเป็นมนุษย์หมาป่าในคืนวันเพ็ญ และที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือยูคาริได้อธิบายไว้ครับว่าแสงจันทร์ยามค่ำคืนนั้นมันไม่ได้แค่ส่องสว่าง แต่มันยังสร้างเงามากมายขึ้นยามราตรี และนั่นก็เป็นต้นกำเนิดให้กับความกลัวของมนุษย์ และความกลัวของมนุษย์ก็นำมาซึ่งจุดกำเนิดของโยไค เรื่องคุณสมบัติและลักษณะของดวงจันทร์เราเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันครับ ไปดูในส่วนของสถานที่บนดวงจันทร์กันดีกว่า แน่นอนว่าหลักๆเนี่ยมันก็ต้องเป็นนครจันทรานั่นแหละครับ เพราะนอกจากตัวนครแล้วส่วนอื่นก็เห็นจะมีแต่ทะเล ซึ่งทะเลเหล่านี้ก็น่าจะมีอยู่หลายแห่งเลยครับ ถ้าอิงจากความเป็นจริงอะนะ แต่ชื่อทะเลที่มีโผล่มาในโทโฮเนี่ยจะมีอยู่ 6 ชื่อครับ ได้แก่ทะเลแห่งความเงียบ ทะเลแห่งความแจ่มใส ทะเลแห่งฝน มหาสมุทรแห่งพายุ พวกนี้เนี่ยจะเป็นทะเลที่อยู่ด้านใกล้ของดวงจันทร์ครับ ส่วนทะเลทางด้านไกลของดวงจันทร์ที่มีโผล่มาเนี่ยก็จะมีทะเลแห่งจอมปราชญ์และก็ทะเลแห่งความรุ่งโรจน์ แน่นอนว่าชื่อพวกนี้ยกเว้นทะเลแห่งความรุ่งโรจน์ที่ผมหาข้อมูลไม่เจอ มันจะเป็นชื่อของทะเลที่มีอยู่จริงบนดวงจันทร์ครับ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นทะเลเหมือนอย่างในโทโฮหรอกนะครับ เพราะจริงๆมันเป็นเพียงแค่แอ่งที่ราบธรรมดาที่มีสีเข้มเท่านั้นครับ และที่มันมีสีเข้มกว่าจุดอื่น ก็มีเหตุมาจากภูเขาไฟที่เคยปะทุเมื่อนานมาแล้ว ซึ่งนักวิทย์นักดาราศาสตร์สมัยก่อนเนี่ยเขาเข้าใจว่าพื้นที่ที่มันมีสีเข้มเหล่านี้เป็นทะเลครับ นั่นก็เลยทำให้มันถูกเรียกว่าทะเล มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังเรียกว่าทะเลกันอยู่ครับ และตามเนื้อเรื่องของโทโฮก็อย่างที่ว่าไปว่าดวงจันทร์นั้นเดิมเป็นดินแดนบริสุทธิ์ทำให้ทะเลเหล่านี้จึงไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่เลยครับ ส่วนนครจันทรานั้นจะตั้งอยู่ด้านไกลของดวงจันทร์ครับ ตามข้อมูลจะบอกว่ามันถูกปกป้องด้วยเขตแดน เขตแดนที่ว่านี้จะปกปิดการมีอยู่ของนครจันทราเอาไว้ นั่นเลยทำให้มนุษย์ของโลกภายนอกไม่สามารถพบเจอหรือลุกล้ำเข้าไปในนครจันทราได้ เลยเป็นไปได้ว่าเขตแดนของนครจันทราจะมีความคล้ายคลึงกับมหาเขตแดนฮาคุเรของเกนโซเคียว แต่จุดนี้มันก็ยังไม่แน่ชัดนะครับ และการที่จะผ่านเขตแดนตัวนี้เพื่อเข้าไปยังนครจันทรา ก็มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้น คือการเดินไปตามทางที่ถูกซ่อนเอาไว้ ซึ่งเส้นทางนี้เนี่ยมันจะพาดผ่านทะเลหลายแห่ง อิงจากในมังงะและนิยายซีรีส์โบกิซึโช มันจะเริ่มต้นที่ทะเลแห่งความเงียบที่ถูกบอกว่าอยู่ไกลจากนครจันทรามากที่สุด และถือว่าเป็นทะเลที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด และที่ต้องเริ่มจากทะเลแห่งนี้ก็เพราะว่าพอมันใกล้โลกมากที่สุด มันจึงเป็นทะเลที่สะท้อนภาพของโลกเอาไว้ และเป็นสาเหตุที่ทำให้บางครั้งจะมีผู้คนจากพื้นพิภพถูกปรากฏการเทพลักซ่อนพาตัวมายังที่ทะเลแห่งความเงียบ ยกตัวอย่างเช่นอุราชิมาโกะที่ขี่เต่าโผล่ขึ้นมา แล้วก็ได้พบกับวังมังกรใต้ทะเล ที่จริงๆแล้วก็คือนครจันทรา หรือในกรณีที่สุคุโยมิและคณะใช้เดินทางขึ้นมาบนดวงจันทร์เพื่อสร้างที่อยู่ใหม่ เอรินก็เคยอธิบายให้โทโยฮิเมะฟังว่ามันก็คือการใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์เทพลักซ่อนนี่แหละครับ ถัดจากทะเลแห่งความเงียบก็จะข้ามทะเลแห่งความแจ่มใส ไปต่อที่ทะเลแห่งฝนก่อนจะข้ามมหาสมุทรแห่งพายุ และเข้าสู่ด้านไกลของดวงจันทร์ ทีนี้พอมาถึงด้านไกลแล้วเนี่ยมันจะมีประโยคนึงที่โทโยฮิเมะพูดถึงทะเลแห่งสุดท้าย ตัวผมอะไม่แน่ใจครับว่าประโยคนี้มันในถึงมหาสมุทรแห่งพายุ หรือในถึงว่าหลังจากผ่านมหาสมุทรแห่งพายุแล้ว มันจะมีทะเลอีกแห่งหนึ่งก่อนจะถึงนครจันทรา แต่ถ้าตามข้อมูลในวิกิจะเชื่อว่ามันมีทะเลอีกแห่งหนึ่งก่อนจะถึงนครจันทราครับ ซึ่งถ้าเราอิงจากความเป็นจริงด้วยเนี่ย มันจะมีทะเลอีกแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของมหาสมุทรแห่งพายุ ห่างออกไปกว่า1,000 กิโลเมตร ทะเลแห่งนี้จะมีชื่อว่าทะเลตะวันออกครับ ซึ่งเป็นไปได้ว่านครจันทราเนี่ยอาจจะตั้งอยู่ถัดจากทะเลแห่งนี้ครับ ส่วนเจ้าทะเลแห่งจอมปราชญ์เนี่ยจะโผล่มาในตอนที่ยูคาริจะบุกเข้าไปยังนครจันทรา ซึ่งนางก็จะใช้ไอ้เส้นทางที่พูดถึงไปก่อนหน้านี้เนี่ยแหละครับ เพราะนางเนี่ยให้อีกาผู้รับใช้มาดูทางให้แล้ว ทีนี้หลังจากที่ยูคาริผ่านมหาสมุทรแห่งพายุ ภาพมันก็จะตัดไปตอนที่นางเนี่ยมาโผล่ที่ทะเลแห่งจอมปราชญ์ครับ ซึ่งยูคาริจะบอกว่าทะเลแห่งจอมปราชญ์นั้นเป็นที่อยู่ของนักปราชญ์แห่งจันทรา นักปราชญ์แห่งจันทราที่ว่านี้ก็น่าจะเป็นการในถึงสองพี่น้องวัตสึกิ เลยเป็นไปได้ว่าบริเวณนั้นจะเป็นวังของสองพี่น้องครับ เพราะว่าตามภาพประกอบในมังงะภาค Silent Sinner in Blue ตอนที่ยูคาริกับรันมาถึงยังทะเลแห่งจอมปราชญ์เนี่ย บริเวณนั้นมันก็ยังอยู่ที่แถบทะเลอยู่ครับ ก่อนที่นางเนี่ยจะใช้ความสามารถในการควบคุมเขตแดน เจาะดูคนที่อยู่อาศัยในนั้น จุดนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ แต่มันก็อาจจะเป็นการบอกว่าเขตแดนของนครจันทรา จะทำการแยกตัวนครออกจากที่ตั้งจริงๆบนดวงจันทร์ คล้ายๆกับกรณีที่มหาเขตแดนฮาคุเร แยกเกนโซเคียวออกจากโลกภายนอก หรือก็คือนครจันทรานั้นอาจจะอยู่ในอีกมิติหนึ่งครับ อีกอย่างท่านซุนเนี่ยก็ยังเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่านครจันทราเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับที่อยู่อาศัยของเซียน ซึ่งก็น่าจะหมายถึงเซนไคหรือโลกเซียนนะครับ สิ่งก่อสร้างในนครจันทราเนี่ยจะมีสไตล์แบบจีนโบราณครับแบบพวกพระราชวังต้องห้ามตามพวกหนังจีนย้อนยุค แต่ถึงสิ่งปลูกสร้างจะดูโบราณแต่วิทยาการและอาวุธของนครจันทรานั้นล้ำหน้ามากๆครับ ผู้ที่อาศัยอยู่ในนครนั้นก็จะเป็นพวกชาวจันทราและก็กระต่ายจันทราครับ ซึ่งการที่มันมีกระต่ายจันทราอยู่ด้วยแบบนี้มันก็อิงมาจากพวกตำนานของจีนของญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับที่เชื่อว่าแบบมีกระต่ายกำลังตามโมจิอยู่บนดวงจันทร์ ทีนี้เรื่องน่าสนใจบนดวงจันทร์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่การขึ้นไปก่อตั้งอารยธรรมของชาวจันทราหรอกนะครับ เพราะบนดวงจันทร์เนี่ยก็เคยมีสงครามเกิดขึ้นด้วย ซึ่งสงครามที่ว่านี้ก็ต้องแยกออกเป็น2กรณีครับ กรณีแรกเนี่ยก็คือสงครามผิวจันทร์มายาที่โยคาริยกพวกพ้องโยไคไปบุกดวงจันทร์เมื่อพันปีก่อน แต่ผลลัพธ์ในครั้งนั้นเนี่ยก็จบลงด้วยความพ่ายแพ้ไม่เป็นท่าของฝั่งยูคาริ นางเนี่ยเลยต้องวางแผนเพื่อเอาคืนนครจันทราแล้วก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่เราได้เห็นในมังงะภาค Silent Sinner in Blue ส่วนอีกกรณีนั้นมันจะเป็นสงครามระหว่างมนุษย์ของโลกภายนอกกับชาวจันทราครับ คือต้องบอกว่านอกเหนือจากสิ่งมลทินที่ชาวจันทรานั้นหวาดกลัวก็ยังมีอีกสิ่งที่ชาวจันทราหวาดกลัวเช่นกันครับนั่นก็คือการที่มีมนุษย์ชั้นต่ำล่วงรู้ถึงการมีอยู่ของนครจันทรา ทีนี้ในช่วงปฏิบัติการอพอลโลตอนปีคริสต์ศักราช 1969 ถึง 1972 เนี่ย มันก็ได้มีมนุษย์ชั้นต่ำกลุ่มหนึ่งขึ้นไปบนดวงจันทร์แล้วก็ปักธงลงไปที่พื้นผิวของดวงจันทร์ทำท่าทีเหมือนกับว่าพวกเขาจะยึดดวงจันทร์เป็นของตนและนั่นเลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชาวจันทราเริ่มการปะทะกับมนุษย์ของโลกภายนอกครับ แต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีครับว่าสงครามที่เกิดขึ้นนี้มันใหญ่โตมากน้อยแค่ไหนเพราะมันก็ไม่ได้มีข้อมูลที่บอกถึงเรื่องนี้ไว้เลยครับ แต่ก็เป็นไปได้ว่ามันอาจจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของมนุษย์ เพราะหลังจากจบปฏิบัติการอพอลโลก็ยังไม่มีมนุษย์ของโลกภายนอกคนไหนรับรู้ถึงการมีอยู่ของนครจันทรา นอกจากเรื่องที่พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จในการขึ้นไปบนดวงจันทร์ อ๋อแล้วก็สงครามในครั้งนี้เนี่ยก็ยังเป็นต้นเหตุที่ทำให้เรเซนอุด้งหนีไปยังพื้นพิภพด้วยนะครับ ทว่าความขัดแย้งระหว่างชาวจันทรากับมนุษย์ของโลกภายนอกนั้นมันยังไม่จบลงแค่นี้ครับ เพราะจากเรื่องราวในภาค 8 เราจะรู้ได้ว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทางเรือนิรันดร์ก่อเหตุวิปลาสมันก็เป็นเพราะเรเซนอุด้งได้รับคลื่นความถี่จากพวกพ้องกระต่ายจันทราบนดวงจันทร์ว่าแบบให้กลับไปช่วยหน่อย เพราะพวกมนุษย์ชั้นต่ำเนี่ยประกาศว่าจะมาบุกดวงจันทร์แล้วก็จะมีสร้างฐานทัพบนดวงจันทร์ด้วย ซึ่งชาวจันทราก็เคยมีหาแนวทางกับมนุษย์ด้วยว่าจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติได้อย่างไง แต่มันก็สุดจะทนแล้วเลยจำเป็นต้องทำสงครามเต็มรูปแบบกับมนุษย์และถึงณตอนนั้นนครจันทราจะเป็นรองด้านกำลังรบแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้หวาดกลัวและคิดด้วยว่าพวกตนเนี่ยไม่น่าจะแพ้ในศึกครั้งนั้น สิ่งที่น่าสนใจคือไอ้การประกาศจากมนุษย์นี่แหละครับ คือถ้าอิงจากมังงะภาค Silent Sinner in Blue การประกาศที่ว่ามนุษย์จะบุกดวงจันทร์มาสร้างฐานทัพอะไรเนี่ย มันคือโปรเจกต์สำรวจดวงจันทร์ของประเทศจีนที่ชื่อว่าฉางเอ๋อโปรเจกต์ครับ แล้วอิงจากที่เอรินพูดไว้ในมังงะภาคนี้ การตั้งชื่อมันค่อนข้างมีผลครับ เพราะอย่างอพอลโลมันเป็นชื่อของเทพแห่งพระอาทิตย์ ถึงมันจะไปถึงดวงจันทร์ได้ แต่มันก็ไม่อาจจะเปิดเผยการมีอยู่ของนครจันทราได้ครับ แต่กับรอบนี้ฉางเอ๋อเนี่ยมันดันเป็นชื่อของอาชญากรในนครจันทราครับ ซึ่งมันเกี่ยวกับนครจันทราโดยตรงเลย นี่เลยน่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ชาวจันทราเนี่ยไม่อาจทนและเปิดศึกกับมนุษย์ของโลกภายนอกอีกครั้ง แต่ก็เช่นเดียวกับสงครามครั้งก่อนครับ มันก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรบอกเรามากขนาดนั้น เราเลยไม่รู้อยู่ดีว่าสรุปสงครามที่ว่านี้มันเป็นยังไงจบลงแบบไหน เราแทบไม่รู้อะไรในจุดนี้เลยครับ แต่ก็เป็นไปได้อีกแหละครับ ว่ามันจะจบลงด้วยชัยชนะของชาวจันทรา ถ้าถามว่าทำไมถึงคิดแบบนี้ ก็ต้องอ้างเหตุผลเดิมครับ ก็เพราะมันยังไม่มีมนุษย์ของโลกภายนอกที่รู้ถึงการมีอยู่ของนครจันทราครับ แล้วทำไมถึงต้องใช้เหตุผลนี้ เพราะถ้าสมมุติว่ามนุษย์เนี่ยไปแพ้อะไรบางอย่างบนดวงจันทร์ มันก็คงไม่ใช่เรื่องที่น่าจะเอามาประกาศสู่สาธารณชนเท่าไหร่อะเนาะ อีกทั้งมันยังมีสิ่งที่ยืนยันด้วยครับ ว่ามนุษย์ของโลกภายนอกนั้น ไม่รู้ถึงการมีอยู่ของนครจันทรา นั่นก็คือเรื่องราวของเมอรี่และเลนโกะ เพราะเรื่องราวของคู่นี้มันน่าจะเกิดขึ้นในอนาคตครับ คือในซีดีเพลงอัลบั้มที่ 5 ของโทโฮ อย่างโอโซระมาจุสึ Magical Astronomy คือสองสาวเนี่ยเขาจะมีพูดถึงทัวร์บนพื้นผิวดวงจันทร์ครับ ว่าณตอนนั้นอ่ะมันเกิดขึ้นจริงแล้วนะ แล้วก็มีการส่งมนุษย์ไปดาวอังคารอีกด้วย แต่ถึงขั้นที่ว่ามีทัวร์บนดวงจันทร์ขนาดนั้นแล้ว มนุษย์ของโลกภายนอกณตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้ถึงการมีอยู่ของนครจันทราอยู่ดีครับ และก็ยังเชื่อว่ามันเป็นแค่ตำนานเท่านั้น อุตส่าห์พูดมาขนาดนี้ ผมก็ไม่อยากพูดถึงความเป็นไปได้อีกแบบหรอกนะครับ แต่มันก็ต้องพูดอะนะ ว่ามันก็เป็นไปได้ว่าสงครามระหว่างมนุษย์กับชาวจันทรา มันอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นจริงครับ ถามว่าทำไมงั้นเหรอครับ ก็อย่างที่ย้ำไปแหละครับ มนุษย์ของโลกภายนอกเขาไม่รู้ถึงการมีอยู่ของนครจันทราครับ และเขาก็ไม่น่าจะรู้ด้วยว่ามีชาวจันทราอยู่ แล้วสงครามที่ว่ามานี้มันคืออะไร มันก็อาจจะเป็นแค่ความวิตกกังวลของชาวจันทราบางกลุ่ม ที่เห็นมนุษย์ขึ้นไปบนดวงจันทร์ แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็เกิดเป็นข่าวลือขึ้นมา และยิ่งกับนครจันทราที่เป็นเมืองเดี่ยวๆเหงาๆแบบนั้น ข่าวลือเนี่ยมันก็คงกระจายไปทั่วได้โดยง่าย ซึ่งกับชาวจันทราด้วยกันเองอ่ะมันคงไม่เท่าไหร่หรอกครับ แต่กับกระต่ายจันทราเนี่ยสิ ถ้าผมจำไม่ผิดพวกกระต่ายจันทราเนี่ยจะเป็นพวกหูเบา ใครพูดอะไรก็เชื่อไปหมดครับ แถมเป็นพวกขี้ขลาดด้วย และจากที่ว่ามาเนี้ยเลยเป็นไปได้ว่าสงครามระหว่างมนุษย์ของโลกภายนอกกับชาวจันทราอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นจริง เป็นแค่การตื่นตูมของกระต่ายจันทราเท่านั้น และมันก็น่าจะเป็นเหตุผลด้วยว่าทำไมถึงแทบจะไม่มีอะไรละเอียดอะไรเกี่ยวกับสงครามในกรณีนี้เลย แต่ก็นั่นแหละครับที่เล่ามาทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นแค่การคาดเดานะ เพราะไอ้สงครามที่เกิดขึ้นมานี้เนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นจริงๆก็ได้ แต่ว่ามันก็อาจจะแค่แบบปกปิดเอาไว้นะแบบด้วยเหตุผลต่างๆนานาแล้วก็ยังไม่รู้รายละเอียดที่แน่ชัดอะเนาะ มาดูที่หัวข้อสุดท้ายกันครับ การเดินทางไปมาระหว่างดวงจันทร์กับโลก เอาตาม common sense ของคนปกติทั่วไปเนี่ย มันก็ต้องเป็นการสร้างยานสร้างจรวดบินขึ้นไปเนาะ เหมือนอย่างที่มนุษย์ของโลกภายนอกทำหรืออย่างจรวดของเรมิเลีย แต่มันก็ยังมีวิธีอื่นอีกเนาะ แถมยังเป็นวิธีที่เหนือจินตนาการใช่เล่น แล้วบางอันเนี่ยผมก็ไม่ค่อย get เท่าไหร่นัก วิธีแรกก็คือพระจันทร์เต็มดวงที่สะท้อนอยู่ผิวน้ำหรืออะไรบางอย่าง ดูเหมือนว่าวิธีที่ชาวจันทราใช้เดินทางมายังพื้นพิภพหรือใช้กลับไปนั้นจำเป็นต้องมีจันเพญมาเกี่ยวข้องครับ แต่มันก็ไม่ได้มีอธิบายเอาไว้มากนักนะ แต่ถ้าเราลองมาดูวิธีที่ยูคาริใช้ มันก็จำเป็นต้องมีจันเพญเช่นกันครับ แต่ของยูคาริจะมีอธิบายว่าเจ้าตัวเนี่ยจะทำการรบกวนเขตแดนระหว่างเรื่องจริงกับเรื่องเท็จ ก่อนที่นางเนี่ยจะกระโดดลงไปยังจันเพญที่สะท้อนกับผิวน้ำ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชาวจันทราใช้วิธีแบบนี้หรือเปล่า เพราะอันที่จริงชาวจันทราเนี่ยก็มีไอเทมอีกอย่างหนึ่งอยู่ นั่นก็คืออาภรณ์เทวา มันเป็นผ้าคลุมที่เมื่อสวมใส่แล้วจะสามารถเดินทางไปมาระหว่างดวงจันทร์กับพื้นพิภพได้ครับ ปัญหาคือตอนที่สวมใส่มันเนี่ยเราจะสูญเสียจิตวิญญาณไปครับทำให้ผู้สวมใส่นั้นจะไม่สามารถควบคุมมันได้ นี่ก็คงจะเป็นเหตุผลสินะครับ ว่าทำไมเรเซนผมสั้น ถึงโผล่มายังพื้นพิภพในสภาพสะบักสะบอม ในช่วงตอนแรกของมังงะภาค Silent Sinner in Blue หลักๆแล้วมันจะถูกใช้โดยพวกกระต่ายจันทราครับ อย่างที่เรเซนผมสั้นเคยใช้ในซีรีส์โบกุชิโช หรือตอนที่เรเซนอุด้งหนีไปยังพื้นพิภพ นางเนี่ยก็ใช้เจ้าผ้าคลุมนี้เช่นกันครับ แต่ก็มีบอกเอาไว้เหมือนกันครับ ว่าอาภรณ์เทวานั้นจะเอาไว้ใช้เมื่อมีการเรียกตัวชาวจันทรากลับไปยังดวงจันทร์ เช่นกรณีของเจ้าหญิงคางูยะ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถใช้เดินทางไปมาระหว่างดวงจันทร์กับพื้นพิภพได้เช่นกัน นั่นก็คือเส้นทางไคอัน มันจะเป็นเส้นทางลับที่อยู่ในความฝันครับ พอเราเข้าไปในเส้นทางนี้มันจะเหมือนกับว่าเรากำลังบินไปในอวกาศเลยครับ ซึ่งการปรากฏมาของเส้นทางนี้จะมีให้เห็นในตัวเกมภาค15 โดยตามเนื้อเรื่องของเรเซนอุด้งมันจะเป็นเส้นทางไคอันหมายเลข 4 ที่เชื่อมต่อระหว่างนครจันทรากับเกนโซเคียว และดูจากการที่มีระบุหมายเลขแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเส้นทางไคอันอื่นๆอีกก็ได้ครับ ส่วนที่มาของเจ้าเส้นทางนี้มันก็มีที่มาจากเรื่องเล่าของจีนที่ชื่อว่าความฝันแห่งหวายอัน หรือความฝันแห่งหนานเขอ ซึ่งเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ไปเมาหลับใต้ต้นไม้ แล้วก็ฝันว่าตัวเองถูกผู้ส่งสารของจักรพรรดิองค์หนึ่งเชิญตัวไปที่อาณาจักรใต้ต้นไม้ แล้วก็ได้ปกครองอาณาจักรที่ว่าเป็นเวลาหลายสิบปี ก่อนที่จะตื่นขึ้นมาจากฝัน แล้วก็พบว่าอาณาจักรที่ว่ามันเป็นแค่จอมปลวกยักษ์ใต้ต้นไม้ แล้วก็อันที่จริงอ่ะมันจะมีความสามารถของโทโยฮิเมะด้วยเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาไปคลิปถัดไปดีกว่าครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอเป็นประมาณนี้ละกันนะครับ ชาวจันทราเนี่ยปริศนาเยอะนะ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสเนี่ยจะรวบรวมข้อมูลมานำเสนอทุกท่านอีกแล้วกันนะครับ หากในคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดหรือตกหล่นก็ต้องกราบขออภัย สามารถมาเพิ่มเติมแก้ไขได้ที่คอมเมนต์เลยนะครับ และต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากบล็อกท่านSabre วิกิอังกฤษ และก็ทุกท่านที่มารับชม สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันโอกาสหน้า ขอให้โอแมงโกสจงสถิตอยู่กับทุกท่าน บ๊ายบายครับ